สามีของฉันเป็นมะเร็งตับเหรอคะ
ใช่ครับ คุณพัดเป็นมะเร็งตับระยะที่3
ระยะที่3แต่ยังมีโอกาสหายใช่ไหมครับหมอ
ถึงโอกาสจะน้อย แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหายนะลูก
ผมก็ขอให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ
แล้วหมวยไปไหนอีกล่ะ ตั้งแต่พัดป่วยก็เห็นออกนอกบ้านทุกวันเลยนะ ผัวเป็นแบบนี้ แทนที่จะดูแลให้ดี นี่อะไร
งั้นป้าก็รับมันไปดูแลเลยไหมล่ะ ดูแลได้อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ตายแล้ว
หมวย พูดแบบนี้ได้ยังไง
จะได้รู้ว่าการที่ดูแลคนป่วยที่รอวันตายเนี่ย มันก็ทรมานไม่ต่างกันหรอก
แต่ดูเธอแล้วไม่น่าจะทรมานเพราะความเสียใจหรอกนะ
ใช่ รำคาญใจมากกว่า จะไปก็ไม่ไปสักที
พัดเป็นแบบนี้ทำไมถึงใจร้ายได้ลงคอ แต่งงานกันมาตั้งกี่ปี
ป้าครับไม่เป็นไรครับ
งั้นป้าไปก่อนแล้วกันนะพัด
เป็นแค่ป้าข้างบ้าน ทำตัวเหมือนเป็นแม่เลยเนาะ ยุ่งจริง
ไปพูดกับป้าแบบนั้นไม่ดีนะหมวย
ไม่ต้องทำเป็นพูดดีหรอก ตายไปยังไงเดี๋ยวก็ขึ้นสวรรค์อยู่ละ ฉันรอวันนั้นไม่ไหวแล้ว ให้อิสระกับฉันเถอะ
นี่หมวยจะทิ้งพัดเหรอ
อย่างแกอะไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้ว ตายไปฉันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง บ้านก็ต้องเช่า สมบัติก็ไม่มี ประกันก็ไม่รู้จักทำไว้ ถ้าแกตายไปอ่ะ ฉันก็ต้องมานั่งรับผิดชอบงานศพแกอีก
แต่เราแต่งงานกันมาหลายปีนะ ไม่เหลือความรักให้กันเลยเหรอ
คนจะตายแล้วอย่างแกอะเอาเวลาไปคิดว่าจะตายยังไงให้สบายดีกว่า ไม่ใช่มาคิดเรื่องความรักเพ้อเจ้อแบบเนี้ย
ไม่ใช่ว่าพัดไม่มีโอกาสหายเลยนะหมวย พัดก็กำลังรักษาอยู่
แกจะอยากอยู่ต่อไปเพื่ออะไรอ่ะ อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์
ผมว่าคุณพัดต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับ
ไม่เป็นไรครับหมอ ผมคิดว่าผมไม่ต้องรักษาแล้วแหละ
ทำไมล่ะครับ ไหนว่าอยากรักษาให้หาย การผ่าตัดยังสามารถกำจัดก้อนเนื้อมะเร็งไว้ได้ หมอจะช่วยประเมินความเสี่ยง และหาวิธีการเตรียมตัวไว้ให้
ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ต่อทำไมครับ
คุณพัดครับ หมอเข้าใจนะครับว่าคุณพัดเจออะไรมา แต่ชีวิตเราสำคัญที่สุดนะครับ เอาเป็นว่ากลับไปคิดให้ดีอีกครั้งนะครับสำหรับหมอหมออยากให้เข้ารับการผ่าตัดครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมยาให้นะ คุณพยาบาลจดอาการคนไข้ด้วยนะ
ได้ค่ะคุณหมอ การผ่าตัดถึงจะมีความเสี่ยง แต่ถ้าคนไข้เตรียมตัวไว้อย่างดีก็มีโอกาสหายนะคะ ยังไงฉันก็อยากให้เข้ารับการรักษานะ
ผมไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไร
ฉันก็เคยคิดเหมือนกันค่ะ แต่สุดท้ายก็รู้ว่าการมีชีวิตอยู่ต่อมันดีแค่ไหน
คุณเองก็เคยคิดว่า ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเหรอ
จริงๆฉันก็ตัวคนเดียว ตั้งแต่วันที่แม่จากไป ฉันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ก็นึกถึงคำที่แม่สอนไว้ตลอด
แม่ของคุณบอกว่าอะไรเหรอครับ
จงใช้ชีวิตไปจนกว่าจะเจอคนที่เราอยากมีชีวิตอยู่เป็นเพื่อนเขา
กันแอบเอาแหวนฉันไปใช่ไหม
อ๋อ ไอแหวนทองนั่นน่ะเหรอ เอาไปจำนำไว้อยู่อะ
นี่ฉันเลิกกับผัวมาอยู่กับแกไม่ใช่ให้แกมาเกาะฉันกิน
แกก็เกาะฉันเหมือนกัน อย่ามาทำเป็นพูด
ฉันก็อยากให้ช่วยทำมาหากินไหมไม่ใช่ว่าฉันต้องทำอยู่คนเดียว
เอ้า ก็ช่วยอยู่นี่ไง เอาแหวนไปจำนำแล้วก็ได้เงินมากินข้าวไง
แล้วงานการไม่คิดจะทำหรือไงไหนว่าอยู่บ้านก็ทำได้นี่อะไรเห็นเล่นแต่โทรศัพท์
ก็ช่วงเนี้ยมันไม่มีคนจ้างเลยอะดิ
งั้นกลับไปทำงานออฟฟิศไหมล่ะไม่ใช่นอนสบายๆแบบนี้
หุบปากไปเลย แกมาอยู่บ้านฉัน อย่ามาออกคำสั่ง แกเองก็ได้เงินจากผัวเก่ามาใช้หมดแล้วหรือไง
ก็แกนั่นแหละเอาของฉันไปหมดอะ
มาอยู่กับฉันอ่ะก็ช่วยออกเงินบ้างดิ จะมาอยู่ฟรีๆเหรอ
โอ๊ยฉันไม่น่าโง่มาอยู่กับแกเลย
งั้นก็กลับไปหาผัวเก่าแกดิ เผื่อได้เตรียมจัดงานศพให้มันเลย
กัน นี่ฉันคิดถูกคิดผิดวะที่มาอยู่กับมันเนี่ย
นี่หนูพัดจ้างมาเป็นพยาบาลส่วนตัวเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกค่ะ พอดีบ้านหนูอยู่แถวนี้ก็เลยแวะมาช่วยดู
สวัสดีครับป้าพา เข้าบ้านก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะป้ามีธุระจะไปตลาดพัดจะเอาอะไรไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบคุณมากๆนะครับป้า
จ้ะป้าขอตัวก่อนนะ
พอรู้ว่าบ้านอยู่ไม่ไกลก็ตามมาถึงที่อีกแล้วนะครับ
ก็ใครไม่ไปตามที่หมอนัดล่ะ
งั้นเข้าไปคุยกันในบ้านก่อนไหมครับ
อืม
โห แบบนี้ต้องคิดค่าพยาบาลเท่าไหร่ดีครับ
แค่คนไข้เชื่อฟังหมอกับพยาบาลฉันก็ยินดีดูแลเต็มที่ค่ะ ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะแล้วนี่ทานยาที่หมอสั่งครบหรือเปล่า
ทานเองไม่ได้ครับ ป้อนให้หน่อยได้ไหม
กระล่อนแบบนี้น่าจะหายเร็วๆนี้แหละมั้ง
อย่างผมอ่ะไม่มีทางหายหรอกครับ
อยากหายก็เข้ารับการผ่าตัดสิ
แต่โอกาสรอดมันมีน้อยไม่ใช่หรอครับ
กังวลเหรอคะ ฉันนึกว่าคุณไม่คิดเรื่องนี้แล้วซะอีก
ก็ผมกลัวไม่รอดเนี่ย เพราะตอนเนี้ยผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
ทุกที่เลยนะแกเนี่ย
โอ้ยออกมากินข้าวทั้งทีอ่ะจะบ่นอะไรนักหนา
มันน่าบ่นไหมล่ะฉันเป็นคนจ่ายไม่ใช่หรือไง
โอ๊ย งั้นเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะสั่งอาหารให้ด้วยล่ะ
เงินประกันของคุณทั้งหมดถูกโอนเข้าบัญชีแล้วเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณคุณอาร์มมากเลยนะครับ ผมคิดถูกแล้วที่ผมทำประกันกับคุณอาร์มไว้
แต่อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องดำเนินการหลายอย่าง ว่าแต่ ประกันชีวิตอีกรายการหนึ่งจะเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นของมูลนิธิจริงเหรอครับ
ใช่ครับเพราะผมก็หย่ากับภรรยามาหลายเดือนแล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
ต้องขอบคุณคุณอาร์มมากๆเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า ผมจะใช้เงินล้านนี้หมดก่อนตายหรือเปล่า
อย่าพูดแบบนี้สิครับ ยังไงก็ขอให้คุณหายไวๆนะ
ขอบคุณครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
พัด
หมวย
ทำประกันไว้ตอนไหนอะทำไมฉันไม่รู้
ประกันโรคร้ายน่ะเจอจ่ายจบทำไว้หลายตัวเลย
ทำไมตอนนั้นพัดไม่บอกอะ
พัดคะ คุยกับเพื่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับเราไปกันเถอะ
ฉันไม่ใช่เพื่อนของพัดฉันคือภรรยาเขา
ก็คนที่ผมบอกว่าเขาขอหย่าเพราะว่าผมเป็นมะเร็งไง
เลิกกับฉันไม่เท่าไหร่หาเมียใหม่ได้ซะละเป็นพยาบาลด้วย
หมวย
แต่หมวยอ่ะ มีก่อนที่จะหย่ากับพัดไม่ใช่หรอ
นี่อะนะผัวเก่าแกที่แกบอกว่าจะตายวันตายพรุ่งอะ
พัดคะ ไปกันเถอะ
เป็นแหละมองตาแบบเนี้ยอยากกลับไปหามันเหรอ หรือว่าหึงที่เขาไปมีเมียใหม่แหมจะตายอยู่แล้วยังมีอารมณ์ไปหาเมียใหม่อีก
คุณเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับ น่าจะเกิดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็น่าจะเป็นมาสักระยะแล้ว คุณมาตรวจพบช้าไป ไหนคุณว่ามีอาการนานแล้วไงครับทำไมถึงเพิ่งมาตรวจ
แล้ว แบบนี้จะรักษาหายได้ไหมคะ
ก็ต้องเข้ารับการประเมินก่อนครับ
ไอ้กัน ไอ้เลวเว้ย ไอ้กัน นี่แกแอบนัดเจอผู้หญิงเหรอ
ก็เออไงจะให้ฉันนัดเจอกับผู้ชายไง
ทำไมแกทำแบบนี้วะ
แล้วไง เลิกยุ่งกับโทรศัพท์ฉันสักทีนะแล้วก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วฉันเบื่อแกเต็มทนแล้ว
นี่แกไล่ฉันออกจากบ้านเหรอ
ถ้าอยากอยู่นักอ่ะก็จ่ายค่าเช่ามา
ตกลงจะผ่าตัดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ถึงโอกาสจะน้อย แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับป้า
ป้าเอาใจช่วยนะ เดี๋ยวป้าไปทำบุญที่วัด จะขอพรพระให้ท่านคุ้มครองพัดนะลูก
ขอบคุณมากนะครับป้าพา มีป้าเป็นกำลังใจตลอดเลย
อ่ะ นี่สำหรับคนไข้ค่ะ
แต่กำลังใจจากป้าคงไม่สู้จากคุณพยาบาลคนสวยหรอก มาดูแลถึงที่เลยนะ
นี่นางพยาบาลคนนี้มาดูแลถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่ พัดเป็นคนติดต่อให้เขามาดูแลเองแหละ
ต่อไปเธอไม่ต้องมาแล้วนะ เพราะว่าฉันจะกลับมาดูแลสามีของฉันเอง
เธอทิ้งเขาไปแล้วทำไมยังกลับมาอีก
แหมป้า ฉันก็เป็นห่วงพัดไหมล่ะ เขาตัวคนเดียว ฉันก็ยังมีเยื่อใยบ้างแหละ
ไม่ใช่กลับมาพอรู้เรื่องเงินประกันเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย หมวยอยากกลับมาดูแลพัดจริงๆนะ
งั้นคุณพยาบาลกลับไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้หมวยดูแลต่อเอง เพราะเงินประกันที่ได้มา ผมก็เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลหมดแล้ว ผมคงไม่มีเงินจ้างคุณต่อแล้วครับ พัดดีใจนะที่หมวยกลับมา ตอนเนี้ยพัดลำบากจริงๆ หมวยจะมาช่วยดูแลพัดใช่ไหม งั้นเริ่มจากจ่ายค่าบ้านเดือนนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไม่งั้นอ่ะพัดไม่มีที่อยู่แน่
ล้อเล่นปะเนี่ย ไหนบอกว่าได้ประกันเป็นล้านไง
ได้เงินมาก็ต้องเอาไปรักษาสิครับ ได้เป็นก้อนก็ต้องไปรักษาเอง ไหนจะค่าทำคีโม ค่ายา ค่าผ่าตัด หมดไปเป็นล้านแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับคุณพยาบาล ขอโทษด้วยนะครับ ที่งวดสุดท้ายจ่ายได้แค่ครึ่งเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอภรรยาคุณสิคะ
จะบ้าเหรอ จะมาเอาอะไรจากฉัน
ก็ไหนว่าจะกลับมาดูแลไง พัดดีใจนะที่หมวยกลับมา
เฮ้ย นี่เงินล้านกันหมดแล้วเหรอ
เออพัด แล้วเงินที่พัดยืมป้าไปอ่ะป้าให้หมวยจ่ายเลยได้ไหม
ครับป้า บอกหมวยเลย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันไม่มีให้หรอก
เอ้า ไหนว่าจะกลับมาหาพัดไง งั้นเราไปจดทะเบียนกันใหม่เลยไหม
โอ๊ย ฉันก็นึกว่าแกจะมีเงินล้าน เสียเวลาเว้ย ตายไปเถอะแกอะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ จะตายอยู่แล้วยังเดือดร้อนคนอื่นอีก
แกนั่นแหละที่น่ารังเกียจ ทิ้งเขาไปเพราะไม่อยากดูแล แต่พอรู้ว่าเขามีเงินก็จะกลับมา ตัวแกอันตรายยิ่งกว่าเซลล์มะเร็งซะอีก
นี่ป้า ปกป้องกันจังนะ ถ้ามันตายก็ไปทำศพให้ด้วย อย่ามาเดือดร้อนฉันอีก
ไม่เตรียมกันก่อนเลยนะ เกือบหลับปุกไม่ทันแล้ว
ต้องขอบคุณป้าพานะ พูดถูกใจมากเลยครับ
ก็มันจริงนี่
ผมจะไปผ่าตัด ภาวนาให้ผมรอด ให้ผมได้มีชีวิตอยู่กับคุณนะ ผมหายแล้วใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับ การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี แต่คนไข้ต้องพักฟื้นสักระยะนะครับ
ขอบคุณคุณหมอกับคุณพยาบาลที่ช่วยดูแลผมนะครับ
ก็เป็นเพราะคุณนี่แหละครับ ที่เข้มแข็ง หมอยินดีด้วยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันภาวนาให้คุณตลอดการผ่าตัดเลยนะ
ผมก็ภาวนาให้รอดมาเจอคุณเหมือนกัน ขอบคุณนะพลอยที่ทำให้ผมอยากมีชีวิตต่อ
ฉันก็เจอคนที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วเหมือนกัน
ถ้าผมหายดีเมื่อไหร่ ให้ผมดูแลคุณนะ